เสา
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับ มาพบพ้อกันยามแลง
หาอะไร
นะครับ มา
นั่นแล้วก็ดึงหน้าไหมล่ะ
เบิ่งนะครับ มาหาวิธีการเสียรถคันนี้ขึ้นครับ เป็นยังไงครับ ปัญหาก็คือว่ามันใกล้ศาลานะครับ ใกล้เสาศาลาครับ รถดำเนี่ยครับ25เนี่ยอาจจะเป็นงวดหน้า 1425
ดึงได้อยู่แต่ หน้ารถมันจะโดน
เออ มันสิไถไปที่ละ โอ้ต้องมาหาวิธีการนะครับ วินิจฉัยเบิ่งว่าสิไปทางใด
บ่
เขาดึงเขื่อนจังหน่อย
แต่ว่าเอาลองหักพวงมาลัย
ท่าน เขาดึงเขื่อนจังหน่อย
ครับดึงเอาตรงไปลายนี่นะครับ แต่ว่าต้องหักพวงมาลัยจังหน่อย
หักซ้ายให้มัน
เนาะ
ครับ
เขาดึงออกมาจังหน่อยเพราะสีได้อยู่เพราะขึ้นนี่มันก็สิสามารถ
แม่ ครับ
โยก
เอาลอง
ลองมึงครับ
เดี๋ยว
วันนี้ครับได้รถดำนะครับ รถดำ6 ล้อ ซับนี่นาสีไว้อยู่ เอาเตรียมอุปกรณ์ซะก่อน แล้วมีเสือกสลิงครับโอ้ เสือกสลิงครับ นี่ท่านผอ.วีระนะครับ เจ้าของรถ
มัดยังไงแล้วกัน
คุณพี่สอนชัยครับเป็นผู้ชำนาญการเรื่องผูกสลิง
เอาสลิงเลยเนี่ย
นี่ หาที่เกาะ ที่นี่ที่เกาะ
แนบได้ไหมล่ะ
เกาะแหนบบ่
ก็หูแนบก็ได้แนบ
คือบอกเกาะไหมพี่ คือบ่ดึงมาพี่ก่อน เอาแหนบฟังนี่ว่าดีบ่ แหนบฟังนี่
ดึงมาจังหวะนะ
ครับดึงมาพี่ พอดีถอยมานี่ ดึงมานี่ครับ
ได้ฟังนี่เหรอ
ครับครับเกาะแหนบตัวนี้ครับ เออนั่น อ๋อลุยแล้วครับมันต่ำเลยก้มนั่น วิ่นบ่
เว้นแล้ววะ
<laughs> ก้มต่ำนี่วิ่นเลยนี่
เอาหูแนบเลยบ่
เอาหูแหนบแหนบเลยครับ
ที่พอ
เราจะเกาะที่หูแหนบ
อันมียังคาดป่ะครับนี่
ล็อกเลย อีกรอบนึง
ไม่ยากหรอก
นี่คือลวดสลิง
เอาอัน
โอ้แข็งเตือนเนาะ อ๋อคนจะเอาเชือกมัดป่ะ คล้องสิได้ป่ะ
เสือกมัดอยู่บ่
ไม่แน่ใจ
เอาจังสิละ
ยายมันรูดเข้าไปได้มันจะโดนรถ
เออผมย่านฉีกรถนั่นแหละเรื่องของเรื่อง
ยังหลุดแล้วมันดีดใส่รถนะ
เอาใส่เงี้ยน ตอนนี้มีแต่ รุ่นบุกเบิกครับ ระวังแต่มันหนีบ มือเจ้าของ
เอา
มันแข็งครับก็เลยผูกยากเนี่ย เงื่อนนี้ยังก็
มันไม่มองเกี้ยวข้างล่างบ่ครับ
ก้อนแหนบนะครับ
ลงเกาะแนบแล้ว เอาลง
เอารูดครับ
เนี่ยมันสุดลงหัวลูก
เนี่ยมัน บวง
อย่าให้หลุด
แก้ง่ายกว่า
ถอดได้อยู่ครับตรงนี้นะ
บ่วง สายธนู
ครับ
ใช้เงื่อนบ่วงสายธนู
มันสิบ่รูดนะ
ถ้าบ่วงสายธนูจะไม่รูด
มีผ้าปะเอาผ้ามาห้องนะ
รถเจียวหนาดึงครับ ครับ แมน เอาดึงมาสักหน่อย แล้วก็อัน ครับ
ถึงแล้ว
ได้6ล้อครับมาช่วยในการ ดึงนะครับ ต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับ นี่เอามาหนึ่งก่อน
ผมสิบอกฮาโคตรว่ะ
บอกเจ้าไหนมันก็ดึงมาผีอยู่แล้วเนี่ย พอจุดมันอยู่นี่จุดอยู่หูแหนบ
เพราะมันอยู่ไหน
ให้แหนบกันบ่
ใช่แหนบนะครับนี่
ไหน
เรื่องฟังนั้น
เอาทางไกลดีกว่านี่ เอาแหนบนี่
อ๋อสอด
เพราะว่ามันสิใกล้กัน ว่าใต้ครับ ใต้เลยใต้หูแหนบเลยครับ
ได้ก็ได้
สอดผมนะ
บ่วงสายธนูครับผม ระวังจะดีดตาเจ้าของ รูด
เดี๋ยวถ้า ดึง
โอเค
เดี๋ยวถ้าดึงแล้วผมจะเอาไม้ลงไปคล้องเชือก
ใช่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 
อย่าเพิ่งปล่อยนะไม้ขีด
อ่ะ
ไม่ได้ขับคุณมานะเออที่
เบาๆนะครับเอาตึงๆอ่ะ
โอเค
ขึ้นเลยดึงเลยพี่เลย
เบาเบาเบา
เอาเบาๆเอาได้ได้ มันห้องมาอยู่มันสิไปผุนเลยไอ้มันสิไปผุนเลย มันสิไปผุนดู
ถอยครับถอยถอยถอย
ให้มันเชือกตึงก่อน
ถอยบอกกันด้วยถอยบอกกันด้วยเด้อ
เบาๆเด้อเบาๆก่อนให้ตึงก่อน
แล้วมันติดอันนี้พ่อนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ต้องสตาร์ท ไม่ต้องเร่งครับไม่ต้องเร่ง
ติดคอพ่อนะ
ให้ตึงไปเลยตึงไปเลยไปอีกไปอีก ไปอีก เอาละครับ เอา
ช้าๆครับช้า
เบาๆไปเลยเลยไปเลย
ๆโอเคโอเคโอเค
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปครับไป
เดี๋ยวเอา
ไปไปอีกไปอีกไปเลยไปเลย
ไปเลย
ไปไปได้ โอ้มันก็หนักคือพอสมควรด้วยกันเนาะ ไปได้อยู่ครับไปได้อยู่ ล้อมันขึ้นแล้ว
แล้วแต่
เอา อันถอยซอยน้ำก็ได้ ไป เดี๋ยวให้ดึงก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ดึงก่อนจังหวะดึง ล้อบ่หมุนเลย อย่าหยุดหยุดพอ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 
ลองเปลี่ยน
หันไป
บ่แม่นเลย มันกำลังสิไปเนี่ยมั้งนั่น
ไม่ได้ครับเพราะว่า
บอลมันไม่ได้นี่ ย่านกระทะ
งั้นก็เปลี่ยนมุม
มันติดรอพ
อ่ะปรับแผนใหม่ครับ ระวังเครื่องไหม <laughs> พอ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  โอเคโอเค
อย่าไปเข้าข้างหลังนะครับหมอบอกไม่ให้เข้าหลัง หมอให้มาช่วยดันข้างหน้ามาดู เมื่อกี้มาตรงไหน
เอาสั้นๆก็ได้ครับเอามัดสั้นๆครับมัดสั้น
เอาเชือกไหมนะ
ตรงเนี้ย
ๆดึงมาอีกนะครับ ดึงอีกพอพอพอ
หมอนี่มัดอยู่แล้ว
ครับมัดเอาเชือกมามัด
เอาเชือกเล็กหน่อยมัดก็ได้ครับ
เอามามัดบางนี่แหละ บ่ให้มันไหล
ถึงเนื้อหมอเข่าเลย ซอยลูกหลานเด้อ
เอาเขาไปดันข้างหน้าไว้ดันข้างหน้า
ถึงอยู่ดอกครับถึงอยู่
ดันที่เอ็นด้วย
บอกมันจะขึ้นอยู่ครับว่ารถมันแห้งผมว่าขึ้นอยู่ คนบ่ต้องอันนั้นก็ได้ร่องคือคนอยู่
แล้วก็พัน
เอ๊ะ
มัดพันไป
ช่วยดันนี้ ดัน
มาเด้อโชคมาเด้อ1425
เอาคันพี่รถครับเนี่ย
เอาคันนี้นั่นเนาะ4569
ข้างนี้ดีกว่า
เอา ถ้าบ่มั่นใจก็เอาสองเลขก็ได้
ฝั่งนู้น
นี่ครับ
เดี๋ยวคันนี้จะโยก
พี่น้องลูกเสือ ต้องมาช่วยกันครับ นี่
ได้สุดเลย
บอก ตอนนี้กำลังปรับแผนใหม่ครับพี่น้องครับ หักคอไก่ไปเลยครับ
ครับผม
ครับ
มาไปข้างก่อน
ผู้ชำนาญการในเรื่องของการ ผูกเงื่อนครับ
จบเลยครับ
ตรงนี้เป็นเงื่อนผูกแน่นใช่ไหมครับ
จบแล้วครับ
เงี้ยไม่ใช่ปลูกแน่นไม่ใช่เงี้ย
เงื่อน
ไม่ใช่เงี้ยนะปลูกแน่นนะ ปลูกแน่นเฉยๆอันนี้จะเป็นเงี้ย
เงื่อน ต่อไปนะครับ หมอเถ่าซอยลูกหลานเด้อ
ตรงไปก่อนเด้อตรงไปก่อนจังหน่อย
ตรงไปก่อนให้เชือกตึงก่อน เอาเด้อหมอเถ่าครับ มาจากสพมนครพนมครับ เชือกตึง เชือกตึงผ่านไป ไปครับไป เบาๆครับเบาๆ ตึงตึงเดี๋ยวให้เชือกตึงก่อน เชือกตึงละ ไป วะไปไป เดี๋ยว บ่ได้ เดี๋ยว ใส่เงื่อนบวงอะไรครับ สายธนูคือเอาเนาะครับ
บออันนี้
บอนี่ว่าเป็น
มันต้องได้เอาปลายเชือกสอด
ตัวนี้กับบ่วงสายธนูแม่นบ่ครับนี่
บอแมน
บ่แม่นบ่ ใส่วิธีไหมครับ
ได้อยู่บ่แต่มันแข็งอยู่บ่
แข็งครับแข็ง
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
เหล็กเลยนี่ มาแจเลยนี่ เอาละครับมาดูวิธีการใหม่ครับ สำคัญมันจะโดนเสาครับ โอเคครับ ไปครับไป ตึงแล้วครับตึงแล้ว มาแล้วครับไปไป เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลย มาแล้วครับมาแล้วครับ โอเค หยุดก่อนครับหยุดก่อน อย่าเพิ่งเดินเด้อ
ถอยหลังมาแล้วก็กลับไป
ถอยมาเจ้านายแหละครับอย่าเพิ่งเอาออกอย่าเพิ่งเอาออก
ถอยมาแล้วก็ตั้งลำ
อย่าเพิ่งเอาออกครับอย่าเพิ่งเอาออก
ตั้งลำตั้งลำตั้งลำเอา
ถอยมาตั้งลำไปเลย
ตั้งลำ จากไหม
เอา ตั้งลำไปเลยครับ ไปเลยเดินหน้าเด้อเดินหน้า เลี้ยวเลยครับพอ หมุนเลยหมุนเลยมันสิวิทย์ ไปเกียร์ว่างกันเลย ไปบ่มันสิติดนะครับให้เลี้ยวเจ้าก่อนกัน ขึ้นล้อครับขึ้นล้อไปได้ไปได้ไปได้โอเค ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โห เย้ เกือบชนดำ เอา เกือบหกล้อพังวัน เธอ สุดยอดครับสุดยอดครับ ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานครับขอบคุณทีมงาน ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ